สบายดีพี่น้องอีหลามาแล้ว
มื่อนี้พี่เสื้อผ้าอีลาพี่แขกบินตรงมาจากบอสตันอเมริกาเอาแขกที่ไหนมาจากอเมริกา
ผู้ใดแขกมาจากอินเดียก่อน
โอ้แขกอันนี้แขกอีหลี
แขกอีหลีน่ะล่ะอยู่อินเดีย
จากอเมริกา
ไปซ้ายแล้วไปขวา คุยแท้
เด็กมาแล้ว
มาเลยอีหลา
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
มาเลย
ถ้าแม่กลับไปแม่กาเนี่ยให้แม่ได้มองขายของปังๆจักมองเด้อ
อวยพรให้แม่ด้วยลูก
ขอให้แม่ได้ ขายของไว้เด้อจ้า
สิได้บ่
ได้จ้า
ให้ได้ภายใน3 วัน
บ่
บอกเลยให้ได้ภายใน3 วัน
บินกลับไปเนี่ย มักมองนี้กันให้ได้เนาะ
แม่ได้ภายใน3 วัน
ได้โอ้สา
ธุ
มาลายพวงใหญ่ด้วยแม่เด้อ
ดีเป็นใจได้เห็นเนาะ
แม่มาจากบอสตันอเมริกาเลยนะลูกนะ
จะบินกลับวันพรุ่งนี้แล้ว
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณไปเฮ็ดได้นั่งที่บันไห้กะเดี๋ยวจังเห็นกันอีกเนาะ
ครับ
มาติดมาไล่ให้เลย
โอ้สาธุ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ลุกคนลุกคนลุก
คนลุกพี่น้องคนลุก
เอาไทยกับไทยที่ไหน
จะมาขอถ่ายรูปน้ำเลยจ้าเดี๋ยว
ไปตรง
ที่มันสว่าง
แจ้งว่ะ
คือหลาคือ ภาวนาละลายยายมันได้ใบแดง
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
น้องกดน้องกดมือใดละล่ะ
ครับวันที่8ครับเนี่ย
วันที่8
ครับวันที่8ไปแต่ว่าไปพรุ่งนี้ว่าผมต้องไปเอาใบหมายเรียกด้วย
เออ
นี่พี่โลโก้นะ
ไปแม่
สิงเลยที ไป
มาทายเนี่ยมาทาย
ไป
เอาจองโรงแรมที่บอกบ้านได้ไหม
เอามานี่แม่เอามานี่สิท่านให้แม่
แม่โทรไปจองโรงแรมแล้วเต็ม
พี่หมอน
ก็เลยจะไปในเมืองไปแวะบ้านก่อนก็ที่กลับ
จากระยองอะนะ
แม่น
ของแท้ของแท้ของแท้แท้วะของแท้แท้วะ
ตอนนี้ใครเช็ด
เรียบร้อยค่ะ
ครับไปหลังไวๆ
ดีกว่า
แม่จะว่าดอกไม้บ้านที่จบคือดอกไง
ครับเดี๋ยว
เป็น
มาไหม
หายไปไวนะครับ
ยังเสียเจ้าเฮ็ดหยังขึ้นไร
ของธนาดลเขาฝากมา ไม่ต้องคอยดอก
มันก็มีตัว มีลงแล้วมันมีอย่างนี้
วันที่8นะครับพี่น้อง
ฝากพี่น้องนะครับสองมือครับใจกินหอดสีนะกินคนมาหอดแต่ว่าคนหลอกวัดเขามา
เพิ่นอินดี้
ผมมีธุระนี่นะ
มีธุระหาเพราะว่าติดต่อ
ไลฟ์สด
สลบแล้วครับตอนนี้ ฮะ
9 10 นะครับ บัตร119 บาท รับเชิญ129 บาทครับไปสมัครเป็นแจ้งกัน ก็จะเป็นจบเสร็จรอไลฟ์สดอีกรอบในวันที่13 เมษายนนะครับ พอดีนะครับ วันที่13จะเป็นการปล่อยเพลงของพี่วัดสุรพอดีนะครับเครื่องเผาเครื่องสดใสนะครับ
เขาจะหาอีกแล้ว เรียกกำลังหาอีกคนหนึ่งเป็นสาม
แต่หาอีก
เป็นสี่
โอ้ชุดไปมาอีกแล้วครับผม
ขอบคุณเสด็จแม่ค่ะ
ขอบคุณเสด็จแม่ครับ พูดไล่ลุงเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปพัชรีไปพัชรีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้ว
ให้หน่อย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่อะไรต้องเข้าก่อนสิ
ต้องทำอะไรก่อนเหรอ
แมนแม่ค่ะใช่มาอะไรก่อน
เรื่องอะไรเรื่องขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเลย โอ้ยจ่ายนี้มันหลายมนุษย์ออก
อย่าลืมกลุ่มปิดครับพี่น้องครับ3,333 บาทครับผม1,119 บาทครับ ถ้าเป็นศิลปินเชิญศิลปินรับเชิญก็129 บาทครับผม
เอ้า
เป็นกำลังใจที่งาน
ที่เดี๋ยวมันจะสอง
บ้านแม่ครับผม
นี่จากไปเบิดแล้วว่ะ เอาไปแล้วยี่เลยไปแล้ว เจพี่ก็สิไปอีกแล้วบัดนี้
โอ้พัดลมอย่างที่เป็นสั่น พัดลมคือหันหัวสุดใช่ไหม เมื่อเช้าแล้วเหยียบบังเตล่าเห็นว่าแล้วเหยียบบังเตล่าเนี่ย อุ้ยไม่รู้นะเจ๊นี่แล้วเหยียบบังเตล่าเนี่ย
ไปเบิดแล้วพี่น้อง จริงกันสิลงกันแล้ว
แก้มแก้มแก้มแล้วเหยียบมันไฟมัน
กันไม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง